ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปทำเซอร์ไพรส์นะคะ นี่คนถือเค้กค่ะวันนี้ ไปไปไปเร็ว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 
เอาเอาไหม
อ่ะเอาไม่เอา เดี๋ยวก็แคปเหมือนที่หมูบอกกันอะ อย่าเพิ่งไปจุดตรงหน้าบ้าน ไปไปไป เออไปเลยแถวนี้ก็ เดินไปนะคะเดินไปค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะแล้วก็ส่งกระแสจิตไปก่อนนะคะ
เดินลงมา
เดินลงมานะคะ ค่ะเดินนะคะ ไม่มีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้ เราก็มาถึงบ้านพัก ที่มีผู้กล่าวหาว่าผี
แห่งหนึ่ง ใช่ พี่ happy birthday
ตาม มาค่ะตามมาค่ะพวกผีมาแล้วค่ะ
ตามมาค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไหนไหนไม่ทาไปตด
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งซิกให้พี่นุ้ยก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกันนะคะนะคะ
วางไว้แบบ
อย่าเพิ่ง มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ Happy birthday to Happy birthday ไปดิ to you ถ่ายภาพนิ่งพี่บูถ่ายวิดีโออยู่ Happy birthday to you Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday Happy birthday to you อ้าวอ้าว
เป่าเอง
อ้าวอ่ะ
อ่ะ
ให้ไปให้ไป
กล้อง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 ซูมมาทางนี้เลยนะคะ
ก็ซูมไปเลยนะคะสักครู่นะคะอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะข้างใน
อ่า อ้าวเร็ว
ซูมเค้กนะครับอย่าซูมหน้าคน
อ้าว
Happy birthday to you. Hey.
ภาพจัดการ